ข่าวด่วนนะทุกคน พี่พีทหลุดปากแล้วนะครับ ปีหน้าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง on tour ยุโรปแน่นอนนะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านช่องแม่พญาลำเพลิน Official เนี่ย ก็ได้มีการพูดบางช่วงบางตอนนะครับ ก็มีการแบบว่าพูดถึงคิวงานยุโรปของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ พร้อมชวนพ่อแหลมครับทุกคนก็จะมีคลิปแบบว่าหลุดปากนิดๆหน่อยๆครับทุกคนของพี่พีทนะครับแฟนๆเนี่ยก็ได้มีการแคปส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ เรียกได้ว่าการตอบรับเนี่ยดีสุดๆเลยนะครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง on tour Japan นะครับและวันนี้ก็เป็นวันที่น้องบินกลับมาแล้วครับทุกคนก็ถือว่าบินกลับมาเร็วพอสมควรคาดว่าจะถึงก่อนเวลาด้วยนะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยครับทุกคน ถ้าจะมาพูดถึงนะครับในเรื่องของการ on tour ต่างประเทศของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ครั้งแรกเปิดประสบการณ์ของน้องถือว่าดีมากๆ และกระแสตอบรับคือดีสุดๆ ครับทุกคนอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งนะครับไปตามสถานที่ไหนก็แล้วแต่ที่นั่นแตกอะยะครับทุกคน เหมือนอยู่ในประเทศไทยไม่มีผิดครับทุกคนพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยรักน้องทั่วโลกจริงๆนะครับอย่างที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสอุ้มอิ้มก็อ่านคอมเมนต์เกือบทุกคอมเมนต์นะครับก็มีแฟนๆที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหติดตามอุ้มอิ้มเยอะเหมือนกัน ซึ่งอุ้มอิ้มเนี่ยมีการไปอ่านนะครับพ่อพ่อแม่แม่ก็บอกว่าอุ้มอิ้มช่วงนี้นะไม่ได้ ดูลูกนะ เดี๋ยวจะตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปตามสถานที่ต่างๆ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยก็ตามน้องเนาะบางคนไป 2 ที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ตลาดนัดไทยญี่ปุ่นนะครับหรือแม้กระทั่งร้านมุมปากบาร์บางคนไป 2 วันกันเลยทีเดียว 2-3 วันก็มีนะครับอุ้มอิ้มได้อ่านคอมเมนต์กันหมดเลยที่นะครับทุกคนทีนี้ ถ้าน้องอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนไป on tour ที่ยุโรปเนี่ยโอ้โหพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับรอต้อนรับแน่นอนครับอย่างเช่นประเทศเยอรมันเนาะเรายกตัวอย่างเลยว่า อันนี้คือแม่หนึ่งใช่ไหมฮะอยู่ประเทศเยอรมัน แล้วคราวนี้ ก็จะมีคอนเสิร์ตเนี่ยบ่อยๆ เลยกับการที่นำศิลปินไปครับทุกคนไปเขาเรียกว่าอะไรไปงานผ้าป่าที่ต่างประเทศนะครับทุกคน แล้วก็หรือแม้กระทั่งการฉลองตาตั้งต่างๆครับเป็นงานเฉลิมฉลองต่างๆเนี่ยเขาก็จะเชิญศิลปินที่ไทยไปครับทุกคนแล้วก็ส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นศิลปินหมอลำครับอย่างเช่นที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นทางด้านพี่หงฟ้าหงสาเนาะที่ไป on tour ที่ประเทศเยอรมันมาครับทุกคน และเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับได้รับการตอบรับดีแน่นอน เพราะว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยอยู่กันทั่วโลกจริงๆนะครับสำหรับ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรวมถึงประเทศหนุนแอฟริกาก็มีครับทุกคนแฟนคลับน้องนะครับอย่างที่บอกว่าเวลาที่น้องเนี่ยปล่อยซิงเกิลไหนออกมาครับทุกคน ตอนนี้ชาวต่างชาติคือจับจ้องมากๆ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปล่อยซิงเกิลนะครับเตรียมเลยนะครับ react กันเยอะแยะมากมาย ช่องดังทางยุโรปนะครับช่องดังทางเอเชียเนี่ยก็จะ react กันทุกครั้ง เวลาที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปล่อยซิงเกิลออกมาครับและรอบนี้นะครับทุกคนรอเลยนะครับรอรอรอเลยนะครับ แล้วอุ้มอิ้มอ่ะ หวังว่า ถ้าอุ๋งอิ๋งไปยุโรปจะมีพี่ๆยูทูบเบอร์ที่พูดถึงน้องเนี่ยไปเจอน้องนะครับทุกคนอุ้มอิ้มเชื่อว่าน่าจะมีจริงๆนะ คือรอเลยที่ยุโรปต้องมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับ อย่างเช่นหลายๆช่องเนาะที่อุ้มอิ้มก็ได้มีการ Follow อยู่และเขาก็ Follow อุ้มอิ้มอยู่ ก็มีการแบบว่าติดตามกันตลอดครับทุกคนถ้าวันไหนมีคิวงานของอุ๋งอิ๋งที่ยุโรปออกมานะครับอุ้มอิ้มก็จะรีบมารายงานข่าวด่วนทันทีครับทุกคน อย่างเช่นช่วงไป Japan เนาะเราก็จะมารายงานข่าวด่วน ให้ทุกคนติดตามสถานการณ์กันจนแบบว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบโอ้โหนะครับปังทุกที่แตกทุกที่อย่างตลาดนัดไทยญี่ปุ่นก็มีแม่ฮักนะ ที่แชทมาขอคิวงานจากอุ้มอิ้มแล้วก็มีการเอารูปนะครับไปให้น้องดูแล้วก็ไปเจอกันเป็นที่เรียบร้อยคนที่พี่หมอนอิงเนี่ยมาแชร์ครับทุกคน ซึ่งคุณแม่เนี่ยโอนมาลัยน้ำใจให้กับน้องเนี่ยบ่อยมากๆเลยนะครับ ทีละ 2-3 หมื่นครับทุกคนคุณแม่ท่านนี้นะครับที่ไปชมน้องนะครับต้องบอกว่าคุณแม่เนี่ยมีโชคกับน้องแล้วก็ได้โชคใหญ่ด้วยนะครับคุณแม่ก็เลยแบบว่าอุ้มอิ้มแม่เนี่ย ขอคิวงานลูกสาวจากอุ้มอิ้มหน่อยนะ คือแม่อยากไปเจอน้องจริงๆ คืออยากเจอน้องเคยเห็นแต่หน้าจอโทรศัพท์ นี่เลยครับทุกคนแฟนคลับ FC น้องเนี่ยอยากเจอน้องจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นความสุขของทุกคนจริงๆนะครับ อย่างที่บอกว่าหลากหลายเหตุการณ์นะครับ ที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยทำให้เป็นกระแสมาแล้วเยอะแยะมากมายครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นนะครับ การที่แบบว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยครับทุกคนไป ที่ตลาดนัดไทยญี่ปุ่น แล้วก็ไปที่หลายๆสถานที่นะครับที่ไปที่ประเทศญี่ปุ่นก็ได้รับการตอบรับจาก FC แฟนคลับเนี่ยเยอะมากๆครับทุกคนปังมากลูกสาวนะครับ แล้วก็ถ้าไปทัวร์ยุโรปอีกนะครับ เชื่อว่ากลายเป็นกระแสกลายเป็นไวรัลมากๆเลย อย่างเช่น ลงคลิป 4 ชั่วโมง 1,500,000 วิวแตกครับทุกคน และตอนนี้ 1 วันเนี่ยจะทะลุ4 ล้านวิวแล้ว อุ๋งอิ๋งเท่านั้นนะที่ทำได้ เท่าที่อุ้มข่าวกระแสได้เห็นมาก็คือปกติยูทูบเบอร์ดังๆ ที่มี follow เยอะๆเนี่ย1วัน 1 ล้านวิวเดี๋ยวก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ แต่อุ๋งอิ๋งก็คือแบบโอ้โหพ่อโจก็คือถ่ายในความน่ารักของน้องเนาะลงนะครับทำให้พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าปังสุดๆ ก็คือเข้าไปแบบว่าชมเข้าไปแบบชื่นชมในความน่ารักของน้องนะครับ ยิ่งอุ๋งอิ๋งถ่ายรูปกับแม่นุชพ่อโจนะครับ ยิ่งแต่เป็นกระแสแล้วก็ยิ่งแต่เป็นกระแสไวรัลจริงๆนะครับทุกคนปังมากๆนะครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ พี่พีทเนี่ยเพียงหลุดปากนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแต่แฟนคลับคือตอนนี้คือส่งมาให้อิ่มข่าวกระแสแบบรัวแบบนี้เลยนะครับทุกคนก็เลยรีบเอามารายงานข่าวก่อนแปลว่า make sure นะครับปีหน้าอุ๋งอิงมีโอกาสไปยุโรปแน่นอน 100%ครับทุกคนพ่อโจก็อยากให้ลูกไปหาประสบการณ์เนาะอย่างที่บอกว่า ญี่ปุ่นเนี่ยพ่อโจยังไม่ได้อยากกลับเลยนะ ทุกคนบอสโจยังไม่ได้อยากกลับเลยนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าโอ้โหทุกคนรางวัลน้ำใจในแต่ละคืนทุกคนดูสินะครับได้หลายแสนเยนนะครับ แต่ละคืนนะครับทุกคนเป็นเราเราก็อยากอยู่แล้วล้นกระเป๋าอ่ะลูกสาวอุ๋งอิง คือเงินน่ะล้นกระเป๋าเงินเยนล้นกระเป๋าปังมากนะครับแล้วตอนนี้น้องก็เดินทางกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเราก็ตอนนี้แฟนๆก็ส่งเที่ยวบินนะครับของน้องมาให้อุ้มดูไม่ว่าจะเป็นพี่ๆที่ทำงานอยู่สายการบินหรือพ่อๆแม่ FC ที่เช็คเที่ยวบินได้ก็ได้มีการส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสดูตลอดเวลาเลยวันนี้ก็ขออวยพรนะครับให้กับอุ๋งอิ๋งแล้วก็ครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับรวมถึงบอสโจยมนินทร์ด้วยกลับมาเชื่อว่าบอสโจอยากกลับมาแล้วเพราะว่าหนึ่งเลย Facebook แกเข้าไม่ได้นะครับแล้วก็หนึ่งเลยเชื่อว่าน่าจะเอามาทำที่ประเทศไทยเพราะว่าที่นู่นน่ะค่อนข้างที่จะแบบ ในเรื่องของการกู้อะไรมันค่อนข้างจะยากนะเพราะว่าซิมการ์ดอะไรของเขาเนี่ยมันไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่นักเชื่อว่าบอสโจก็อยากจะกลับมาทำ Facebook ของตัวเองเหมือนกันซึ่งตอนนี้เขาใช้เป็น Facebook สำรองอยู่นะครับทุกคนก็ตอนนั้นอย่างที่บอกว่าโทรศัพท์บอสโจพังเนาะโดนขยี้แตกไปเลยครับทุกคนนะก็ต้องมารอติดตามกันแล้วช่วงนี้คือคิดถึงพ่อโจมากปกติเราจะเห็นพ่อโจเนี่ยโพสต์ตลอดเวลาครับทุกคนแต่ตอนนี้คือแกไปโพสต์ใน อันล่าสุดของแกเราก็จะไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่นักนะครับทุกคนนะก็วันนี้ขอบคุณพี่พีทนะครับที่มีอะไรก็จะส่งมาให้อุ้มข่าวกระแสด่วนตลอดเวลาเลยนะครับคือชอบพี่พีทมากแล้วก็รักพี่พีทสุดๆนะที่เอ็นดูน้องนะครับก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยแล้วก็เดี๋ยวอุ้มอิ้มจะไปสืบข้อมูลมาเนาะว่าอุ๋งอิ๋งจะได้ไปประเทศไหนอะไรไงบ้างให้ทุกคนได้ทราบก่อนเพื่อนเลยนะครับทุกคนเนาะสำหรับการเดินทางของลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปยุโรปในปีหน้าแต่ผลงานในปีนี้ก็ต้องมารอติดตามกันเยอะแยะมากมายนะครับอย่างเมื่อคืนนี้ก็มีสาวน้อยเดอะซีรีส์ที่ปล่อยออกมาครับทุกคนตอนนี้ทะลุ 100,000 วิวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผลงานโดดเด่น มากๆสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับก็ขอให้ปังๆแบบนี้ตลอดไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอิ่มข่าวกระแสก็ต้องฝากพ่อๆแม่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงฝากทุกคนนะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้พ่อๆแม่ๆท่านไหนที่จะเดินทางไปรับน้องน่าจะผิดคาดกันอยู่เพราะว่าคือมาก่อนเนี่ยเราเพิ่งเห็นน้องมาก่อนเพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้ก็อยากให้น้องพักผ่อนให้เต็มที่นะครับทุกคนเนาะอาจจะคนไหนอาจจะไปบ้างไม่ไปบ้างก็ไปให้กำลังใจน้องสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนค่ะ